ไฟเซอร์นะครับทำการยื่นขออย.สหรัฐอเมริกาอนุมัติวัคซีนเต็มรูปแบบตั้งเป้าผลิต สี่พัน ล้านโดสในปีหน้านะครับบริษัทไฟเซอร์อิงค์นะครับและหุ้นส่วนสัญชาติเยอรมนีนะครับใน BioNTech เอส เอ นะครับยื่นขออนุมัติรับรองวัคซีนอย่างเต็มรูปแบบต่อสำนักงานอาหารและยาและกำหนดเป้าหมายผลิตวัคซีนให้ได้ถึง สี่พัน ล้านโดสภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อส่งให้กับกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อยหรือปานกลางนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ นะครับของไฟเซอร์ระบุในจดหมายที่ระบุถึงพนักงานและเผยแพร่ต่อ สาธารณชนว่าทางบริษัทได้รับการสั่งซื้ออยู่ระหว่างการเจรจาวัคซีนแก่ประเทศต่างๆนะครับ รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย ล้านโดสในปีนี้โดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกส่งไปยังประเทศที่มีรายได้น้อยและปานกลางนะครับสัดส่วนการส่งวัคซีนจะค่อนไปทางกลุ่มประเทศที่มีรายได้น้อยภายในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้และไฟเซอร์คาดว่าจะสามารถผลิตวัคซีนได้ราวประมาณ สามพัน ล้านโดสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับกรณีที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเสนอให้มีการเว้นสิทธินะครับทางปัญญาสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า นั้นไฟเซอร์เตือนว่ามาตรการดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อการจัดหา วัตถุดิบเพื่อทำการผลิตวัคซีนทั้งนี้การอนุมัตินะครับอย่างเต็มรูปแบบจาก เอฟ ดี เอ จะทำให้ไฟเซอร์และ BioNTech สามารถจำหน่ายวัคซีนได้โดยตรงแก่ประชากรที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปและยังเปิดทางให้แก่หน่วยงานของรัฐหรือเอกชนที่ต้องการสั่งซื้อวัคซีนสำหรับพนักงานของตนเองได้ด้วย